เปิดตัวแรงแซงทุกเรื่องครับสำหรับ Fast 9 ที่ในตอนนี้เริ่มเข้าฉายในหลายประเทศแล้ว ซึ่งล่าสุดกวาดรายได้อย่างไม่เป็นทางการไปประมาณ 162.5 ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้เฉพาะตลาดจีนประเทศเดียวสูงถึง 135 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นตลาดหนังที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกณขณะนี้ทำให้ Fast and Furious 9 กลายเป็นหนังฮอลลีวูดที่ทำเงินสูงที่สุดในประเทศจีนเป็นอันดับที่ 2 ของปีนี้ไปแล้วล่ะครับ เป็นรองเพียง Godzilla vs Kong เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น ที่กวาดเงินในจีนไป 187.9 ล้านดอลลาร์ ส่วนอันดับที่ 3 เป็นของอวตารที่นำกลับมาฉายใหม่อีกครั้งในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทำรายได้ในจีนไป 57.5 ล้านดอลลาร์ และอันดับที่ 4 เป็นของ Raya and the Last Dragon ที่ถึงแม้ในประเทศไทยกระแสจะเงียบไปแล้ว แต่ในหลายๆประเทศกระแสยังแรงอยู่ครับ ทำรายได้ในจีนไป 19.5 ล้านดอลลาร์ ส่วนอันดับที่ 5 เป็นของ Wrath of Man หนังใหม่ล่าสุดของพระเอกเจสัน สเตแทมที่กำลังมาแรงในหลายประเทศในตอนนี้ และมีกำหนดฉายในประเทศไทย วันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ ทำรายได้ในจีนไป 18.5 ล้านดอลลาร์ และในขณะนี้หนังชุด Fast and Furious ทำรายได้รวมกันแล้วกว่า 6,051 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ระดับ 181,530 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยมี Fast and Furious ภาคที่ 7 ที่ทำเงินสูงที่สุดของแฟรนไชส์ด้วยตัวเลขรายได้ 1,515 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 45,450 ล้านบาทครับ หากคุณชอบวิดีโอของเรา ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ และกดที่กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ และสวัสดีครับ